ครับ สวัสดีครับผม เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทั้งหลาย เสน่ห์มาแล้ว มาเห็นกกกล้วยพี่น้อง กกกล้วยแปลกประหลาดพี่น้อง ก็เลยมาถ่ายสู่พี่สู่น้องเบิ่ง เพื่อสิมีประโยชน์ต่อท่าน เพื่อสิมีสิ่งดีๆ ต่อท่าน เพื่อท่านสิได้นำไปเบิ่งเนาะพี่น้องว่าต้นกล้วยต้นนี้มันใช้หยังได้ เฮ็ดหยังได้แน่ มันมีประโยชน์หยังแน่ กินหมากมันได้อยู่บ่พี่น้อง ผมก็เคยเห็นครั้งแรกพี่น้องว่ามันเป็นจั่งใด มาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อว่ากล้วยยักษ์นี่มันเป็นแนวใดพี่น้อง ครับผม นี่คือกล้วยสายพันธุ์ จักมาแต่ไสก็บ่แน่เด้อพี่น้องเด้อ บ่รู้ว่าเพิ่นมาแต่ไส สายพันธุ์ของเพิ่น ก็เลยเห็นก็เลยสิถ่ายสู่พี่สู่น้องเบิ่ง หรือว่ามาจากป่าอเมซอนบ่พี่น้อง เฮือแนวใดพี่น้อง เฮือมันไผเห็นหรือไผฮู้จักว่ากล้วยสายพันธุ์นี้ เพิ่นชื่อหยัง กินได้บ่ รสชาติเป็นแนวใด ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ว่าเพิ่นกินแนวใด ใช้แนวใด เฮ็ดหยังได้ กินได้บ่พี่น้อง นี่ คล้ายๆ เดียวกับต้นตาลพี่น้อง กีบขึ้นซ้อนซ้อนซ้อนขึ้นพี่น้องเอ้ย อยู่แถวบ้านเฮากล้วยนี่บ่ค่อยเห็นเด้อพี่น้องเด้อ บ่ค่อยมีพี่น้อง ผมสันนิษฐานว่ากล้วยนี่น่าสิมาจากป่าอเมซอนพี่น้อง เพราะป่าอเมซอนเนี่ยมันสายพันธุ์ใบไม้ สายพันธุ์ไม้ต่างๆ นานาเนี่ยมันหลายเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าที่แน่ๆ รู้เลยว่าแถวประเทศไทยเฮานี่บ่มีพี่น้อง กล้วยสายพันธุ์นี้ มันน่าสิใหญ่ น่าสิสูงพี่น้อง สายพันธุ์นี่ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นยังน้อยอยู่เนาะพี่น้องเนาะ กกของเพิ่นน่าสิสูง น่าสิใหญ่ หรืออาจสิกินได้ผลของเพิ่น แต่นี่แตกต่างเดียวกับกล้วยไทยอยู่บ่ แตกต่างเดียวขนาดพี่น้อง นี่คือกล้วยไทยเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือกล้วยไทยสูง นี่กล้วยหอมทองนี่พี่น้อง นี่กล้วยหอมทองนี่พี่น้อง นี่ มันสิเป็นลำแบบนี้ กล้วยของคนไทยเฮานี่ นี่พี่น้อง มันจะแตกต่างกันบ่พี่น้อง นี่แตกต่างกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่กล้วยไทยเฮานี่ แต่นี้กล้วยเตี้ยหรือกล้วยหยัก กล้วยต่างถิ่นต่างแดน แม่นไผเห็นแม่นไผฮู้จักหรือว่าไผเคยกินไผเคยใช้หรือไผเคยปลูก ว่ากล้วยนี้มันเป็นกล้วยหยังต้นชื่อมันแนวใด ก็คอมเมนต์มาบอกให้ กันฟังกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับความสวยความงามความ แปลกหูแปลกตา ที่เฮาบ่เคยเห็นเนาะพี่น้องเนาะก็เลยมา ถ่ายสู่พี่สู่น้องเบิ่งพี่น้องเอ๋ยเพื่อ สิได้ข้อมูลดีๆให้กันไปเบิ่งให้กันไปแยง พี่น้องเอ๋ย งามบ่พี่น้องไม่ไผเคยเห็นไผฮู้จักบ่ว่า มันงามงามแปลกหูแปลกตาเนาะพี่น้องเนาะ สังเกตเบิ่งก้านของเพิ่นใบของเพิ่นนะพี่น้อง มันสิแตกออกทุกทิศทุกทางพี่น้องทั้งใต้ทั้งเหนือทั้งอีสานออกตกมันไปเต็กพี่น้องเอ๋ย ง่ากิ่งง่าสาขาใบของมันออกไป เรียงราย สวยงาม สุดยอดพี่น้องเอ้ยกล้วยหลายใบ กล้วยพันใบบ่พี่น้องนี่ เอาคลิปนี้ก็ขอจบเด้อครับเด้อ ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจที่เข้ามาชม ใครฮู้จักก็คอมเมนต์มาบอกกันเด้อพี่น้องเด้อว่ากล้วยหยังเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ขอจบครับผมขอบคุณครับ